ปลาสวาย เกรดปลาสวายเผือกนะครับวัดนางสาว สวยมากครับทุกคน อ้าวน้องวุฒิไปไหนแล้ว ปลาเยอะครับตรงนี้ ว่าเยอะมาก ครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนท่าเรือนะครับคือเป็นท่าแบบให้อาหารปลานะครับ อ่ะ อ้าวนี่ไง นู่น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  เจ้าเผือกมาแล้วครับเจ้าเผือกวัดนางสาวไปแล้ว อืม สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนางสาวครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูปลากันนะครับ ปลาเยอะมากครับทุกคนครับ นี่ผู้คนก็มาให้อาหารนะครับทำบุญเสร็จก็มาให้อาหารปลา ทั้งปลาทั้งนก ดูครับโคตรเยอะเลยนะครับ มันแย่งกันแบบ สนุกสนานเลย ดูครับ
ไม่ไรไปอ่ะป้าตุ้มป้าดาเขาจะไปกินก่อนเลย
เป็นตามาเลาะ เป็นตามาลาบเนาะ <laughs> ครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหนี่เยอะเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็เยอะนะครับ คือซื้ออาหารอยู่ที่ บริเวณลานวัดนะครับก็มาให้ บรรยากาศดีมากครับอากาศเย็นดี ทางนู้นจะเป็นวัดท่าไม้นะครับฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็เป็นวัดนางสาว กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับโอ้มีแต่ตัวเบ้อเร่อเลย ครับโอ้เยอะมากครับนี่เขาก็กั้นไว้นะครับเจ้าหน้าที่นี่ นี่ ฝั่งนี้ก็เยอะ ดูเลย ว้าย เดี๋ยวพาทุกคนอุ้ยนี่ไง โอ้โหถ้าได้รุ่นนี้เนาะ หย่อนเบ็ดลงไปถ้าได้รุ่นนี้ก็คงอืมหมาน่าดูเนาะอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูฝั่งนู้นนะครับ พอดี แวะผ่านมาก็ พาทุกคนมาชมกัน มันมันจะมีแบบ ปลาสวายเผือกนะครับนี่เห็นไหม นี่ ไอ้เผือกไอ้เผือก เห็นไหมครับ ดูกันจะจะใกล้ๆเลย นี่ ให้เห็นกันเลยนะครับนี่ ปลาเผือก บรรยากาศเย็นดีครับ ปลามันเยอะกว่าคนเอามาให้อาหารอีกครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ริม ริมน้ำ วัด อุ้ย <laughs> มาชมปลานะครับโอ้โหปลาเยอะมากครับ ดูดิ มันมีปลาเผือกด้วยนะตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศตรงริมน้ำของวัด นางสาวครับทุกคน โอ้โหมีตัวใหญ่ๆครับ นะพี่ๆเข้ามาให้อาหารปลานะครับดูดิ ดูตัวนั้นกินครับ นั่น นั่นไอ้เผือกครับกำลังเห็นไอ้เผือกไหมครับนี่ นะครับ โอ้โหนะครับ เยอะมาก บรรยากาศตรงของ วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัด สมุทรสาครครับใครที่มาก็ แวะมาให้อาหารปลาได้ครับปลาเยอะมากนะครับ อาหารก็มีอยู่ที่นู่นครับทางนู้น อืม ช่วงนี้น้ำใสครับ ผู้คนก็ วันหยุดจะพาลูกนะครับมา ให้อาหารปลา นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ทางนู้นจะเป็น วัดท่าไม้ครับ ทุกคน วัดท่าไม้จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ บรรยากาศเย็นดี โอ้โห ก็ได้รุ่นนี้เนาะ <laughs> โอ้โหนี่ตรงนี้เยอะเลย อ่า ตรงนี้เป็นที่ให้อาหารนะครับ เรือไม่ได้มาเนาะ เรือไม่ได้มา เพราะว่าเขาจะกั้นไว้นะครับ ให้ น่าจะกั้นไว้ให้ปลานะครับ อยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้มั้งเนี่ย ไม่ให้ปลาออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่ให้ผัก อ่า ผักตบชวาหรืออะไรเข้ามาตรงนี้นะครับ อืม ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือนะครับ ทุกคน แต่ที่อยากจะมาทำบุญ มาให้อาหาร ปลาก็ ต้องลงมาทางนี้นะครับ ทางแม่น้ำนะครับ วัดนางสาวนี่เขาจะ มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับนะ เสียงรถไก่ปีกปีก อืม ทางนู้นจะเป็นท่าเรือนะครับ อ่า โอ้นกเยอะเลยนะครับ นี่ปลาก็รออาหารจากผู้คนนะครับ ที่มาเที่ยวมาทำบุญ นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทุกคน ป้อม ประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนชมครับ วัดนางสาว สวัสดีครับ